สวัสดีแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่าน พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้กันนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้อยากร่วมสนุกเชียร์กีฬามันๆแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เรามาเริ่มกันที่จิ้งจอกใกล้ได้รังเหย้าใหม่แล้วหลังสภาเมืองพร้อมอนุมัติ โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับใกล้บรรลุข้อตกลงกับสภาเมืองท้องถิ่นเกี่ยวกับข้อตกลงครั้งสุดท้ายที่จะเป็นในการขออนุญาตวางแผนการอย่างเป็นทางการสำหรับการขยายสนาม King Power Stadium โดยแอปพลิเคชันไฮบริดของเลสเตอร์ซิตี้สำหรับแผนการปรับปรุงสนาม King Power Stadium และบริเวณโดยรอบได้รับไฟเขียวเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว แต่งานในพื้นที่ยังไม่สามารถเริ่มต้นขึ้นได้ นั่นเป็นเพราะต้องมีข้อตกลงตามมาตรา 106 ระหว่างสโมสรและสภาเมืองเลสเตอร์ ข้อตกลงนี้ระบุรายละเอียดว่าเลสเตอร์ซิตี้จะคืนอะไรให้กับชุมชน เพื่อแลกกับการอนุญาตให้ดำเนินการตามแผนการก่อสร้างต่อไป ในบัญชีล่าสุดของพวกเขาที่เผยแพร่เมื่อเย็นวันอังคารโดยเลสเตอร์ซิตี้กล่าวว่ากำลังสรุปข้อตกลงนี้ และหวังว่าจะได้รับข้อสรุปในต้นปี 2023 จากนั้นเลสเตอร์ซิตี้จะสามารถเริ่มงานก่อสร้างได้ แผนการสำหรับสโมสรคือการสร้างอัฒจันทร์ฝั่งตะวันออกแห่งใหม่ที่สนามเหย้าของพวกเขา และเพิ่มความจุให้เป็น 40,000 ที่นั่ง แอปพลิเคชันแบบไฮบริดของพวกเขายังรวมถึงแผนโครงร่างสำหรับโรงแรมแห่งใหม่กับงานสร้างโดยรอบเหล่านั้นที่จะตามมาหลังจากการขยายสนามใหม่เสร็จสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามครับความล่าช้าจนถึงตอนนี้ หมายความว่าเลสเตอร์ซิตี้จะไม่สามารถสร้างเสร็จได้เร็วตามที่กำหนดไว้ ที่คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ซึ่งส่วนสุดท้ายของงานก่อสร้างจะต้องทำในช่วงซัมเมอร์ซึ่งจะต้องไม่มีแฟนบอลเข้าชมเกม ดังนั้นต้องสร้างเสร็จเร็วที่สุด วันที่น่าจะแล้วเสร็จใหม่จะเป็นซัมเมอร์ปี 2025 แต่เลสเตอร์ยังไม่ได้กำหนดวันกำหนดแล้วเสร็จด้วยตนเอง การขยายสนามกีฬาได้เพิ่มรายได้ของสโมสรโดยการพาผู้คนมาที่ King Power Stadium มากขึ้นในแต่ละฤดูกาลเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ระยะยาวของสโมสร บัญชีรายได้ชุดล่าสุดของพวกเขาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาทำรายได้จากค่าเข้าชมเกม 21 ล้านปอนด์ในฤดูกาล 2021-2022 ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 2 ปีที่ไม่มีรายรับเพราะผลกระทบจากโควิด -19 โดยข้อความของสโมสรเขียนว่าสโมสรกำลังสรุปข้อตกลงกับสภาเมืองเลสเตอร์เพื่อขออนุญาตอย่างเป็นทางการในการวางแผนสำหรับการขยายสนาม King Power Stadium และการพัฒนาพื้นที่โดยรอบ ซึ่งเป็นโครงการระยะยาวที่จะปรับปรุงและเพิ่มเติม เพิ่มความสามารถในการสร้างรายได้ของสโมสร โดยในถ้อยแถลงของซูซานวีแรนประธานเจ้าหน้าที่บริหารกล่าวเพิ่มเติมว่า เพื่อเป็นไปตามกฎข้อบังคับของการแข่งขันทั้งในประเทศและในยุโรป ซึ่งเรามีเป้าหมายที่จะแข่งขันอย่างสม่ำเสมอ กลยุทธ์การลงทุนอย่างต่อเนื่องของพวกเราต้องดำเนินต่อไป เพื่อสะท้อนความก้าวหน้าของรายได้พื้นฐานของเรา ความทะเยอทะยานระยะยาวของเราคือ การบรรลุสิ่งนี้ผ่านความสำเร็จในสนาม การเติบโตเชิงพาณิชย์ที่มาพร้อมกับความมั่นคง และผ่านการขยายสนามกีฬาของเรา และการพัฒนาแผนแม่บทที่เกี่ยวข้อง นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการจะอนุมัติการขยายสนาม King Power Stadium ของสภาเมืองนะครับ ซึ่งตอนนี้มีรายงานกันว่าสภาเมืองเลสเตอร์ซิตี้กำลังจะอนุมัติอย่างเป็นทางการให้กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้สามารถขยายสนาม King Power Stadium ให้เป็น 40,000 ที่นั่งได้ในเร็ววันนี้ฮะก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกหนึ่งข่าวสำหรับแฟนจิ้งจอกสยามของพวกเรานะครับ มาต่อกันที่อีแวนพร้อมคัมแบ็กช่วยทีมลุ้นหนีตกชั้นท้ายฤดูกาล โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับกำลังมองหาช่วงเวลาที่เหมาะสมในการให้เวลาลงสนามกับจอห์นนี่อีแวนเซนเตอร์แบ็กของทีมในขณะที่เขายังรักษาการบาดเจ็บอยู่ โดยกัปตันทีมเลสเตอร์ซิตี้ครับไม่ได้ลงสนามเลยนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนและลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนตุลาคมเขาได้รับบาดเจ็บที่น่องในเกมกระชับมิตรฤดูหนาวกลับทัวร์ระหว่างการแข่งขันฟุตบอลโลกและกลับมาเจ็บที่ต้นขา ตอนนี้เขากลับมาลงฝึกซ้อมเต็มรูปแบบแล้วแต่หลังจากไม่ได้ลงสนามมา4เดือนเบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมลังเลที่จะส่งเขากลับเข้าสู่รายชื่อ11ตัวจริงพรีเมียร์ลีกโดยตรง อาจเป็นไปได้ว่าเขาจะลงเล่นในเกมชุดอายุไม่เกิน21ปีเป็นครั้งแรกกับเลสเตอร์ซิตี้โดยทีมอะคาเดมี่ครับจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันจันทร์หน้า โดยเบรนแดน ร็อดเจอร์กล่าวว่าเขากำลังฝึกซ้อมกับทีมมันแค่เกี่ยวกับการหาช่วงเวลาที่เหมาะสมให้เขาได้มีเวลาลงสนามเขากลับมาฝึกซ้อมกับทีมแต่ไม่เหมาะในตอนนี้ เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเมื่อเขาฟิตและพร้อมเขาจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราน่าเสียดายที่ตลอด14เดือนที่ผ่านมามันเป็นความท้าทายสำหรับเขาเขามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยรบกวนมาตลอดเมื่อเขาอยู่ในจุดพีคและมีความพร้อมเขาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ดีอย่างแท้จริงและเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมสำหรับเรา ในขณะเดียวกันครับอีวานถูกเรียกติดทีมชาติไอร์แลนด์เหนือสำหรับศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรอบคัดเลือกที่จะพบกับซานมาริโนและฟินแลนด์ในปลายเดือนนี้ ด้วยความหวังว่าเขาจะฟิตทันซึ่งเป็นแมตช์แรกของการคุมทีมครั้งที่2ของไมเคิลโอนิล อีแวนเป็นหนึ่งใน5ผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ในขณะนี้สโมสรต้องรับมือกับอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า3คนโดยฮาวิบานเป็นนักเตะรายล่าสุดที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งเขาถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งในเกมพบกับเซาแธมป์ตันและเขากำลังได้รับการประเมินโดยระยะเวลาในการพักรักษาตัวจะเป็นการเปิดเผยในปลายสัปดาห์นี้ ด้านวิกเตอร์คิสเตนเซนได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าในการฝึกซ้อมเมื่อ 2-3 วันก่อนหน้านี้และต้องพักยาวถึง4สัปดาห์นั่นทำให้เขาจะกลับมาลงสนามได้ในเกมพบกับคริสตัลพาเลซในวันเสาร์ที่1เมษายนและเกมที่จะตามมากับแอสตันวิลล่าในวันอังคารที่4เมษายนและบอร์นมัธในวันเสาร์ที่8เมษายน ส่วนยูริติรมันได้รับบาดเจ็บที่เอ็นข้อเท้าและจะต้องพักนานกว่านี้วันที่คาดว่าจะกลับมาลงสนามคือการเดินทางไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์ที่16เมษายนนี้ แต่เจ็บจัสตินคือนักเตะที่รับบาดเจ็บรายสุดท้ายแต่เราจะไม่ได้เห็นเขาอีกเลยในฤดูกาลนี้แม้ว่าเขาจะฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายก่อนสิ้นฤดูกาลแต่เขาก็ไม่ลงทะเบียนในรายชื่อทีม 25 คนของสโมสรและจะเป็นเช่นนั้นจนถึงช่วงเปิดฤดูกาลหน้า นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตอาการบาดเจ็บของทางด้านจอห์นนี่อีแวนครับที่จะกลับมาลงสนามได้ในเร็ววันนี้ซึ่งตอนนี้ครับเบรนแดน ร็อดเจอร์จะส่งนักเตะรายนี้ไปร่วมการแข่งขันในชุดอายุไม่เกิน 21 ปีเพื่อให้มีความพร้อมสำหรับการกลับมาสู่ตัวจริงของทีมพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับก็ต้องรอติดตามว่าจอห์นนี่อีแวนเองจะกลับมาได้ฟอร์มเกมของเขาได้อีกครั้งหรือไม่นะฮะ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ